สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
ปริบอกว่า เก็บไว้ในถุงเลย
มาค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
พ่อเตรียมถุงมาให้ลินอยู่นี่ปรินเอาถุงใส่
โอ้ใช่ใช่
เอ้า
มีชื่อปรินด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อย่าไม่จะหนุกป้าตี ป้าตีบอลลูป้าตี
มาค่ะมานั่งมานั่งเราจะมาเล่นเกม นั่งตรงนี้ปรินนั่งตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะฝั่งนู้นสวัสดีครับทุกคนวันนี้ปรินจะมาเล่นเกม
สวัสดีค่ะ
เกมอะไรนะ
เพลงกิน
เพนกวินเกม Memory Sheet ใครจะจำได้บ้างนะ
อันไหนเหมือนกันก็แบบนี้เรียนแล้วมั้ง
ใช่อันไหนเหมือนกันก็ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ใครจะชนะ
มัน ใช่มัน
ถ้าไม่ยินยาวดินจะเอาก่อนเลย
นี่จะเอาก่อนเลย
ไม่อยากแล้วหนูไม่ยินยาวหนูไปก่อน
อ๋อมันมีอะไรบ้างนะ มันมีของที่ให้มาก็คือเป็นกรอบ แล้วก็มีเพนกวิน มันก็มีอะไรนะ มีเพนกวินรูปต่างๆที่เหมือนกันมันจะมีเพนกวินที่เหมือนกันด้วยนะ เห็นไหม
ไอ้มันเป็นกูด
ใช่ นี่แล้วก็จะมี อะไรลูก หันหน้าฝั่งนู้น มีอะไรคะ
มีอันที่เป็นน้ำแข็ง
ที่ฝาที่ปิดใช่ไหมเวลาปิดเราก็จะ มีฝาปิดด้วยนะทุกคนอันนี้ปรินไปซื้อมาจากไหน
ที่มาจากเซเว่นที่โลตัสก็ไม่ใช่หรอเลยนะมันเป็นที่โรงพยาบาล
อ๋อไปซื้อจากเซเว่นที่โรงพยาบาลมาใช่ไหมที่ปรินไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหมมี
อันนี้มันเป็ดอันนี้มันเก็บมาลินเป่าเค้กเดี๋ยวเป่าก่อน
โอ้เดมเปาก่อนอันนี้ก็จะมีการ์ดทั้งหมด5 ใบมาให้
เดี๋ยว เมื่อกี้เดมเป่าก่อนเดมก็ไม่ร้องแล้วก็ พ่อบอกว่า ร้องก่อนที่อย่าระวังแม่ยายแล้วก็ เดมตกใจแล้วก็ร้องไห้
อ๋อเพื่อนร้องไห้ตอนปันเป่าเค้กใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคอันนั้นเป็นวันเกิดปริน
เมื่อกี้ผักบุ้งเดินมาถึงบ้านพอดีเลยผัก ก็ดีนาฬิกาให้ปรีคนน้อย
อืม
ชอบแกะให้หนูหน่อยแบบนี้เลย
เติมพลังก่อน ประลองปัญญา ว่าใครจะชนะ พ่อชนะแน่นอน
ปริญญาหน่อย
อ่ะ พ่อชนะแน่นอน
ปริญชนะ
โอเคดูดเลยเร็วเร็วเร็วเลยเลย นี่มันก็จะมีสีชมพูก็จะมีเพนกวินรูปต่างๆ สีเขียวสีน้ำตาล อันนี้สีอะไร
สีม่วง
อันนี้สีอะไรฝั่งนี้
สีฟ้า
โอเค จะมีเพนกวินรูปต่างๆให้เราได้จำก่อนอื่นเราต้องจำให้ได้ก่อนนะว่ามันมีเพนกวินรูปอะไรบ้าง
อันนี้เจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิงไหนเจ้าหญิง อ๋อมันมีมงกุฎก็เลยเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงตัวนี้ต้องคู่กับตัวไหน อ๋อโอเคแล้วตัวนี้ใส่หูฟังล่ะต้องคู่ตัวไหนคะ จำได้ไหมซ้อมโอเค ส่วนสีม่วงสีม่วงปรินชอบสีม่วงใช่ไหม
อันนี้มันเหมือน
เหมือนกันโอ้โอเค อันนี้ต้องคู่กับสีไหนต้องคู่กับตัวไหน ตัวนี้ต้องคู่กับตัวไหนอ๋อโอเค นี่นะครับแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ ว่าให้ปรินกับพ่อจำนะว่าใครจะ
หมดแล้ว
โอเคมาเตรียมตัวกันได้เลย พ่อต้องชนะแน่นอนมาจำสีแดงก่อนสีแดงมีรูปอะไรบ้างนะ
ไม่หนูอยากเอาสีม่วง
เอาสีม่วงก่อนใช่ไหมโอเค เอาสีม่วงก่อนแล้วเอาสีแดงออก
ว่ามันเหมือนกันอ่ะ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอเค เอาสีม่วงก่อนปรินจำก่อนเลยนะ
อันนี้มันเป็นวัวหน้าวัวหน้า
อ๋อหมูนะ
ลินจะเอาวัวหน้าอันนี้
จำได้หรือเปล่านะหมูหน้าอยู่ตรงไหนนะ จำได้ไหมนะ จำได้ไหมนะ
ปริลาย
ปรินลอยโอเค มาค่ะอยากใครจะเอาก่อนอยากยิงยาวมากระเป๋ายิง จะเอา
ยา
เอ้ยตัวนี้มันตัวไหนนะ จำได้ไหมเอ่ย เฮ้ยไม่ใช่ ตาพ่อแล้ว
ดก
โอ้โหโมน่าต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ต้องอยู่ตรงนี้โอ้นี่ไง เย้ตาปรินต่ออะ
พ่อหยอกแพ้
พ่อมันยังไม่ยอมแพ้หรอกเพิ่งได้คู่เดียวเอง ตาปรินต่อตาพ่อใช่ไหม
เล่นไปด้วยนะ
โอ้ยตัวนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยช่วยพ่อหน่อย เอาโอ้พ่อได้หนึ่งอันแล้วตาพ่อต่อนะ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ปิดไว้อ่ะตาปรินแล้วทีเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่
มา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 
ต้องเอาตาปรินแล้วอันไหนโอ้คู่กับอันไหนนะปรินจำได้ไหม โอ้เก่งจังเลย ต่อไปตาปริน ไปไหนล่ะ มาหาให้เจอ ไหนโมนาเจอหรือยังอันเนี้ย
เจอแล้ว
อันนี้มันคู่กับตัวไหนคะ
ไม่เห็นเราเลย
นี่ตัวนี้มีดาวใช่ไหมแล้วตัวไหนล่ะมีดาวเหมือนกันอ่ะไม่ใช่ ตัวไหนนะเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้น้ำร้องไห้แล้วเนี่ย เฮ้ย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 เจอตัวร้องไห้แล้วต่อไปต่อไป เฮ้ยตัวนี้ล่ะใส่แว่นตา ใส่แว่นตาตัวไหนนะ ว้าวหายไป เย้ ต่อไป โอ้โอ อะไรนะ
ไม่รู้
ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ปิดไว้ปิดไว้
อันนี้ก็เหมือน
อันนี้ตัวคู่กับดาวเหรอโอ้จำดาวได้ด้วยโอ้มันคู่กันมันคู่กัน อีกสองคู่อีกสองคู่จะจบแล้ว ปารินเอาสีไหนต่อไปเอาแผ่นไหนเอาแผ่นไหน
เอาแผ่นนี้
เอาแผ่นนี้ใช่ไหมมาช่วยกันเรียงเลย เอาแผ่นอะไรคะ เอาสีไหนคะ เอาสีฟ้าไหม นี่เอาแผ่นนี้เอาแผ่นนี้ต่อไปครั้งที่สองครั้งที่สองแล้วนะทุกคน ช่วยกันช่วยกันเอาใส่ค่ะ ปิดไว้จำด้วยนะว่ามันเล่น คริสต์มาสมันตัวไหนนะช่วยเขาเรียงช่วยเขาเรียงช่วยเขาปิด เอา ตัวไหนจะได้เล่นเก็บเลย เราจำก่อนนะว่าตัวอะไรบ้างตัวไหนบ้าง ให้จำก่อนให้จำก่อน จำได้ยัง พ่อปิดแล้วนะ
ไม่มันเหมือนกันกับอันเนี้ย
ใช่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะ
ระหว่างที่รอพ่ออยู่นั้น ปาลินก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็คือ
แล้วก็เราก็ไปนอนกัน
ปาลินเปลี่ยนจากเล่นเป็นเต้นแล้วจ้า ดูจากรอยยิ้มแล้ว ท่าทางจะมีความสุขขนาดเลยปาลินน้อย ไป เต้นก่อนนอนกันดีกว่า ถึงเวลานอนแล้วปาลินไปนอนก่อนนะคะ